Sakura Minna de Tabeta วันที่ได้ประกาศชื่อซิงเกิลนี้ที่การแสดงที่นางาซากิ ไม่ว่าใครก็ต่างงงกับชื่อเพลง กินกลีบดอกไม้ เรียกได้ว่าในตอนนั้นคนญี่ปุ่นหลายคน มองการกินกลีบดอก Sakura เป็นเรื่องแปลก แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันในสมัยนี้มีอะไรต่อมีอะไรทั้งของกินและของใช้ที่ใช้ Sakura เป็นส่วนประกอบ อย่างไรก็ตามนี่เป็นหนึ่งในเพลงที่ดีที่สุดของ HKT48 อย่างไม่ต้องสงสัย โดยความลึกซึ้งในการใช้ Sakura เปรียบเทียบกับสิ่งหนึ่งและสื่อความหมายออกมาได้อย่างดีงาม
桜 Minna de Tabeta 満開の花びら春風に吹か
โดยเซมบัสึของเพลงนี้ก็ได้แก่ อากิโยชิยุกะ อาไนจิฮิโร่ โคดามะฮารุกะ ซัจจิฮาระริโนะ ทาชิมะเมรุ นากานิชิชิโอริ มัตสึโอกะนัตสึมิ โอตะไอกะ โทโมนากะมิโอะ ฟุจิงามิไม มิยาวากิ Sakura มุราชิเกะอันนะ โมโตมุระอาโอย โมริยาสึมาโดกะ ทานากะมิคุ และยาบุกินาโกะ ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลสุดท้ายในฐานะ HKT48 ของนากานิชิจิโอริ เธอจะทำการย้ายวงหลังจากจบซิงเกิลนี้ และนี่ก็เป็นซิงเกิลแรกที่ทานากะมิคุและยาบุกินาโกะติดเซมบัสึ โดยโทโมนากะมิโอะและทาชิมะเมรุเป็นเซนเตอร์ต่อจากซิงเกิลที่แล้วของ HKT48 Melon Juice โดยที่ทาชิมะเมรุนั้นเป็นเซนเตอร์ติดต่อกัน 3 ซิงเกิลรวด ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ 3 ของ HKT48 และแสดงการเติบโตของพวกเธอ โดยธีมเพลง Sakura ที่มีความหมายของการอำลา เพลงนี้จึงเข้ากับสถานการณ์ใน HKT48 ในตอนนั้นที่มีการ shuffle เกิดขึ้น member หลายคนต้องจากลาเพื่อนสนิทและย้ายไปอยู่ทีมอื่น MV ของเพลงนี้เป็นครั้งแรกของ HKT48 ที่ใช้ CG โดยเป็นทีมของโรงเรียนพลังจิตที่ทุกคนมีพลังเหนือธรรมชาติ และมีนาโกะมิคุนั้นคอยทำการใช้เวทมนต์ปั่นป่วนเพื่อนๆ ผู้กำกับนั้นไม่ได้เคร่งเรื่องการเต้นและปล่อยให้ทุกคนได้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งความน่ารักและความสดใสก็เป็นจุดเด่นของ HKT48 นั่นเอง Sakura Minna de Tabeta เปรียบ Sakura เป็นสัญลักษณ์ของวัยเยาว์ ให้ทุกคนนึกถึงบรรยากาศของพิธีจบการศึกษา ที่เป็นฤดูใบไม้ผลิตอนที่ดอก Sakura บาน ต้น Sakura ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งรอบๆโรงเรียน ภาพ Sakura ที่ร่วงโรยลงมาทุกคนต่างอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน พวกเราที่มองท้องฟ้าจากชุดนักเรียนที่จะได้ใส่เป็นครั้งสุดท้าย แล้วคว้ากลีบดอก Sakura ที่ปลิวมากับสายลม เข้าไปในปาก การที่เราทำอะไรที่แตกต่างในช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิต มันจะกลายเป็นเหมือนกับการปักหมุดในความทรงจำ การที่ทุกคนได้กินดอก Sakura ที่ไม่เคยกินนั้น เมื่อโตขึ้นและมองย้อนกลับมา พวกเธอก็คงจำเหตุการณ์นี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งผมคิดว่าการกินดอก Sakura นี้ยังเป็นการต้องการของพวกเธอที่อยากให้ Sakura ช่วยพวกเธอนั้นมีความกล้า และสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาวัยรุ่นเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ได้ ซึ่งพวกเธอกว่าที่จะเข้ากันได้ขนาดนี้ทะเลาะกันมาไม่รู้กี่ครั้ง กว่าจะสนิทกันขนาดนี้ แต่เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากลากัน พวกเธอจึงกินดอก Sakura เพื่อลืมความโศกเศร้า แต่เมื่อกินไปแล้ว กินดอก Sakura ก็เป็นเหมือนกับความทรงจำอันหอมหวาน ที่ทำให้เศร้าไปอีก รสชาติของ Sakura ที่ไม่มีรสกลับมีรสเค็ม เพราะว่าน้ำตาของพวกเธอ แต่ไม่ว่ายังไง พวกเธอก็ต้องจากลาความสุขของการเป็นวัยรุ่น แต่พวกเธอคิดว่าเมื่อวันหนึ่งได้กลับมาที่นี่ น้ำตาก็คงไหลท่วมออกมา เมื่อนึกถึงเรื่องราวทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งผมก็คิดไปถึงว่า ในตอนที่พวกเธอได้กลับมาที่โรงเรียนเก่านั้น สิ่งที่ต้องทำกันก็คงเป็นการกินกลีบดอก Sakura และ Sakura ที่กินไปนั้นก็ทำให้ความทรงจำต่างๆนั้นพรั่งพรูออกมา จนพวกเธอน้ำตาไหลไม่หยุด สรุปแล้ว Sakura Minna de Tabeta ก็เป็นเพลงที่มีจุดเด่นในการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนจากลามากกว่าช่วงเวลาในอดีต การได้บอกลากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขจริงๆ สิ่งที่ผมชอบในเพลงนี้ก็คือการพูดถึงรสชาติ Sakura ที่กินไป และเปรียบรสชาติของ Sakura คือน้ำตา ซึ่ง CGM48 ได้ประกาศว่าเพลง Sakura Minna de Tabeta จะเป็นซิงเกิลที่ 8 ในช่วงเวลาเดียวกับที่อิซุตะลีนะได้ประกาศจบการศึกษา และซิงเกิลนี้จะเป็นซิงเกิลสุดท้ายของอิซุรินะ และเธอก็ได้อยู่ในเซมบัสึหลังจากที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ติดเซมบัสึตั้งแต่ซิงเกิลที่ 5 ในเพลง 2565 ซึ่งเพลง Sakura Minna de Tabeta ก็มีชื่อภาษาไทยว่า Sakura ในความทรงจำ และมี center ก็คือแชมพูและพันช์ซึ่งการที่อิซุรินะกลับมาติดเซมบัสึในซิงเกิลสุดท้ายของ CGM48 ก็ทำให้นึกถึงมิเนกิชิมินามิ รุ่นที่ 1 ที่เป็นตำนานของ AKB48 ที่ได้กลับมาติดเซมบัสึอีกครั้งก่อนจบการศึกษาในซิงเกิลที่ 57 จิซึเรนอาริกาโต ซึ่งผมก็ได้ฟังเพลงและดูการแสดงแล้ว และคิดว่านี่ก็เป็นเพลงที่แปลดีเพลงหนึ่งของ48ไทยในช่วงหลังๆเลย โดยเฉพาะท่อนธรรมดา ท่อนก่อนท่อนฮุกอาจจะดูติดๆขัดๆไปบ้าง แต่ท่อนฮุกก็ทำได้ดี และ MV นั้นก็เป็น MV จบการศึกษาของอิซึรินะ อย่างที่ผมคิดไว้ ซึ่งเป็น MV ที่เป็นเหมือนงานเลี้ยงลาของลีนะ ใครที่เป็นแฟนของ CGM48 นั้นก็คงน้ำตาไหลออกมาอย่างแน่นอน และนี่ก็คือ Sakura Minna de Tabeta ซึ่งการตีความเพลงนี้ก็เป็นความคิดของผมอาจจะมีไม่เหมือนคนอื่น อย่างในเว็บ 2ID นั้นก็ตีความว่าการกินดอก Sakura เหมือนกับการเก็บความทรงจำที่ดีๆกับเพื่อนให้อยู่กับเราตลอดไป ซึ่งเป็นการตีความที่ดีมาก และนั่นอาจจะถูกต้องกว่าก็ได้ แล้วทุกคนคิดยังไงกับเพลง Sakura Minna de Tabeta กันบ้างครับ
桜みんなで食べたきた街でงดงามและบาน